นี้มีประเด็นเตือนภัยสักนิดนึงโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มวัยเกษียณอ่ะอาจจะต้องเตรียมเงินให้พร้อมไม่ใช่
ใช่ค่ะ
มีมีเงินเพียงพอแล้ว แต่ว่าต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เตือนวัยเกษียณ เก็บเงินมาทั้งชีวิตต้องคิดให้ดีก่อนใช้ อย่าให้ใครมาหลอกจนหมดตัวครับดรโสภี สงวนดีกุล ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เปิดเผยว่าสำหรับวันที่ สามสิบ กันยายนทุกปีนะครับถือเป็นวันสุดท้ายในการทำงานของใครหลายคน โดยเฉพาะข้าราชการที่มีอายุครบ หกสิบ ปี ที่ต้องเข้าสู่วัยเกษียณอายุราชการ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับมักจะมีเงินก้อนจากเงินบำเหน็จบำนาญจำนวนมาก จึงทำให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ง่ายนะครับ ที่ผ่านมาเราได้มักจะได้ยินคำว่าการถูกมิจฉาชีพ หรือผู้ไม่ประสงค์ดีชักชวนและหลอกให้ลงทุน โดยกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับมักเน้นเป้าหมายที่เป็นกลุ่มวัยเกษียณหรือผู้สูงอายุเป็นหลัก ด้วยความด้วยการสร้างความหวังให้ผลตอบแทนที่สูงจากการลงทุนหรือจงใจให้เกิดความเข้าใจผิดบางประการ จากการบอกข้อมูลไม่ครบถ้วน ซึ่งมีหลายกรณีครับที่ผู้ถูกหลอกสูญเงินเงินออมเนี่ยที่สะสมมาทั้งชีวิต ดังนั้นนะครับวัยเกษียณหรือวัยเตรียมเกษียณต้องรู้เท่าทันกลยุทธ์การหลอกลวงพวกนี้ เช่นใช้ลูกโซ่นะครับหรือว่าหรือแม้แต่การ หลอกให้รักแล้วก็เอาเงินมาหรือว่า romance scam นะครับการปลอมตัวเป็นบุคคลใกล้ชิด
อา ค่ะ
ที่ปัจจุบันยังพบว่ามีคนตกเป็นเหยื่อ เพราะหลงกลเชื่อคำพูดของมิจฉาชีพ และสูญเงินที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตจนหมดตัวครับ
ซึ่งการวางแผนและการบริหารเงินสำรองเลี้ยงชีพที่ใช้เวลาหลายสิบปีในการเก็บสะสมมาจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องบริหารจัดการเงินก้อนสุดท้ายอย่างรอบคอบและควรพึงระวังก่อนถึงวัยเกษียณเพื่อปกป้องเงินออมก้อนนี้ไว้ใช้จ่ายอย่างไม่ต้องกังวลใจในช่วงบั้นปลายชีวิตหรือหลังเกษียณอายุตามที่ตั้งใจไว้ดังนั้นการป้องกันการถูกหลอกที่ดีที่สุดนะคะคือสติ
ครับ
เพราะรูปแบบการหลอกลวงจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในหลากหลายรูปแบบในอนาคตทั้งนี้หากพบเห็นหรือรู้ตัวนะคะว่ามีมิจฉาชีพโทรมาเบื้องต้นให้กดวางสายทันทีไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนให้ใครง่ายๆคิดให้ดีก่อนตกเป็นเหยื่อหรือโทรแจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินผ่านฮอตไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ระงับธุรกรรมชั่วคราวและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านออนไลน์หรือโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ
เกษียณออกมาเนี่ยอาจจะมีเงินลักษณะเป็นเงินก้อนออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือว่าก็จะเริ่มมีกลุ่มแก๊ง call center หรือมิจฉาชีพก็อาจจะโทรมาหาท่านนะคะแล้วบอกว่าชวนลงทุนนะคะอาจจะลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงมากนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการลงทุนที่ผลตอบแทนสูงเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งแล้วแต่การที่เขาโทรมาชวนเนี่ยมันก็ต้องคิดเลยว่าอาจจะเป็นกลุ่มของมิจฉาชีพที่โทรมาติดต่อเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา ลงทุนแล้วก็บอกว่าโอนเงินมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นความเสี่ยงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คิดก่อนนะคะที่จะทำอะไรลงไปแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าอย่าคุยกับเขาเลยก็จะดีที่สุดเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะมีวิธีการในการโน้มน้าวเรานะคะเพราะพูดเรื่องของเงินเนี่ยเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีน่าจะทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือว่าถ้าไม่คุยได้ก็จะดีที่สุดเลยค่ะ ลงตัวไปแล้วหมายถึงว่าบังเอิญโอนเงินไปอย่างเงี้ยเหรอคะถ้าโอนไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือรีบโทรไปแจ้งธนาคารก่อนเลยนะคะเพื่อระงับธุรกรรมนะคะซึ่งเขาจะระงับธุรกรรมให้นะคะเราก็รีบแจ้งเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าท่านอยากจะรู้ว่าเบอร์อะไรบ้างเนี่ยก็ไปดูที่เว็บไซต์แบงก์ชาติได้เราจะมีสายด่วนของแต่ละธนาคารไว้เลยนะคะที่สามารถติดต่อได้หลังจากนั้นเนี่ยก็ขอให้ไปแจ้งความนะคะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องแจ้งความนะคะโดยที่อาจจะเป็นทางแจ้งความออนไลน์นะคะไปที่ หรือว่าโทรไปที่เบอร์หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะเพื่อแจ้งความหรือว่าไปที่สถานีตำรวจก็ได้นะคะเพื่อแจ้งงานความให้ระงับธุรกรรมต่างๆค่ะ